ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเล่นใน map คล้ายๆมาตามแล้วพี่ผมลืมชื่อละ แต่ผมเห็นประตูมิติเด้งผมจะลองเข้าไปดูนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย มันโล่งจังอะ มันอยู่ไหนเนี่ยพี่ เดี๋ยว พี่ เดี๋ยว
Don't thank me.
อ้าว
Please don't thank me for that.
เฮ้ย <laughs> อ้าวกลายเป็น mark เฉยเลย ผมก็ช่วงนี้ก็ติดงานอยู่นะไม่ใช่หรอก เฮ้ย mark ว่ะ สุดท้าย โอ้ มีเสียนะครับ mark ตัวจริง นี่ mark ร่างอัปเกรด นะ นี่ ผมจะเอาตัวนี้แหละไปสู้กับคาร่านะ คิดว่า ถ้าคาร่า ไม่เอาตัวนี้เหรอคือจำได้ไม่ฆ่ากู
This is over!
ว่า ผมว่าคาร่ามันจะเกิดนะไม่ก็เกิดตรงนู้นผมไม่รู้สิ ไม่ผมอยากฆ่าคาร่านะเพราะผมไม่ได้คาร่าสิ ตอนนั้นมันเกิดนะผมไม่ได้อัดด้วย ก็เสียเวลานิดนึง ต้องเสียเวลากับเพื่อนตอนเช้ามากเลย ช่วงนี้ผมก็ติดเรียนนะเหมือนเดิมเลยเบสิกง่ายๆใครบ้าง ทุกอย่างมันก็ใกล้ จริง เมื่อกี้ของไม่เห็นเลย
Still having fun? Answer me!
โหมาในจักรวาลนี้ทำไมมันดูถึงเลยนี่เนี่ยมาอย่าง ขี่ไม่มาเข้ากำแพงนะ ไม่มีแอนิเมชันพิงหรือเปล่าเอาใหม่ ผมจะไม่ทิ้งให้เป็นความสงสัย ไม่มีครับไม่มี อ่ะมาดูท่าตอนตายของแต่ละท่ากัน แค่นี้
Still having fun? Answer me!
เนาะ ไม่ได้ เครื่องแบตของอีเดีย หน้าจออาจจะบ้างนิดหน่อยก็ได้ นี่ท่าสอง ว้า
I'll never let anyone ever hurt my family! I thought you were stronger.
สกิลสี่คือพุ่งไปนะ พุ่งไกลไปนิดนึงว่ะ เอามาใหม่ นี่ผมไปต่อยได้เลย นี่เจ้าหมาจอก ได้ไงล่ะ ดูด้วยมันไกลไหม ตรงนี้พอ แค่นี้ ถือว่าถ้าปิดก็มีน้อยเกินเอ๊ะอะไรตรงนู้นไหม โอ้ยวันนี้เจอเยอะแยะเลย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แปลกดีผมว่า แต่มันแทงไม่ได้อะ แปลกดีเหมือนกัน แปลกแล้วแปลกอีกเนาะชีวิตกู โอเคเดี๋ยวผมไปตรงนั้นเลยจุดโน้ต เคาน์เตอร์มันเป็นท่าเคาน์เตอร์ป่ะ ลองดิต่อดิ ใช่อ่ะ มันกดโลกอ่ะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเลือดกูลดเอา ผมว่า หัวบิดามันเถอะ โดนอะไรกัน ไปตายซะเตือนกูก็ เดี๋ยว เอาเป็นว่าถ้าช่วงไหนสำคัญเดี๋ยวผมตัดให้นะ ก็ skip ไปก่อนแล้วกันนะ ใช่ครับ อยู่ดีพลังมันก็หาย แต่เราได้กลายเป็น mark เลยนะ Oh my god เราเสียไปเป็น mark หมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันเกิดผมตัดมาอีกทีเอาจริงผมอยากฆ่าคาร่า แต่มันจะโซดาป๊อปใส่ผมก็ได้แต่ผมต้องแคร์ เกินไป นี่ เดี๋ยว ตัดคอกัน ถ้าเป็นไปได้นะ ตัดไปตอนเจอคาร่าดีกว่านะผมว่า ไปเจอกัน สรุปว่าผมก็รอมาสักพักใหญ่ละ นะ ถือว่าครั้งนี้บอสคาร่าไม่เกิดแต่ได้พลัง mark แทนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็นเปลี่ยนเนื้อหาก็ได้ถือไว้จำใจครั้งนี้ อ่ะ อย่างไรก็ช่างนะครับหรืออย่างไรก็เชิงวันนี้ก่อน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณนะพี่ อ่ะแค่กดเองนะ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  เข้าใจบ่